สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพล Saennam นิสิตชั้นปีที่ สี่ ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ในหัวข้อเรื่องการจำลองแรงดันเกิน switching ในสายส่งกระทัดรัด สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์ครับผม ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในโครงงานนี้นะครับผมจะสนใจการ switching หรือการสับปลดตัวเบรกเกอร์นะครับ จะแสดงดังรูปนะครับเป็น single line diagram ของสวิตช์สถิตินะครับที่ใช้จำลองผ่านโปรแกรม เอ ที พี นะครับผม ซึ่งการ switching นี้ครับทำให้เกิดแรงดันเกิน มีสาเหตุมาจากตัวเก็บประจุและ ค่าความเหนี่ยวนำนะครับที่ถ่ายเทพลังงานกันขณะสับสวิตช์หรือสับเบรกเกอร์ลงนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแรงดันที่สูงขึ้นในช่วงแรก แล้วก็กลับมาสู่สภาวะปกติครับผม แรงดันเกินตัวนี้ครับเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการวาบไฟหรือ ตัวฉนวนหรือตัวลูกถ้วยเองนะครับ ไม่สามารถทนต่อแรงดันที่สูงในช่วงแรกได้นะครับ จนทำให้เกิดการวาบไฟในที่สุดนะครับผม การจำลองครั้งนี้นะครับ เราจะ ใช้สายส่งกระทัดรัด สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์ในการจำลองนะครับ ซึ่งเป็นสายส่งระหว่างจังหวัดแพร่ถึงอำเภอแม่เมาะนะครับ ครับผม ภาพรวมของโครงงานนะครับ เริ่มแรกเราจะนำข้อมูลของสายส่ง แล้วก็แรงดันของสถานีย่อยนะครับ มาทำการจำลองผ่านโปรแกรม เอ ที พี และทำการ switching เพื่อหาค่า เฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของโอกาสในการเกิดแรงดันเกิน เมื่อเราได้สองค่านี้แล้วนั้น เราจะนำมาคำนวณ ควบคู่ไปกับแรงดันวาบไฟวิกฤตนะครับ หรือ ซี เอฟ โอ ในโปรแกรม MATLAB เพื่อหาค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่อง หรือการวาบไฟที่เกิดจากแรงดันเกินนั่นเองนะครับผม ในขั้นตอนสุดท้าย ครับผม มาพูดถึงฟังก์ชันการแจกแจงแบบแบบปกติก่อนนะครับ ซึ่งจะแสดงถึงความหนาแน่นของโอกาสในการเกิดแรงดันเกิน โดยค่า mean ในสมการ แล้วก็ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะครับ จะได้จากการจำลอง switching ผ่านโปรแกรม เอ ที พี นั่นเองครับ ต่อไปฟังก์ชันการแจกแจงสะสมนะครับ จะแสดงถึงโอกาสในการเกิดการวาบไฟนะครับผม ซึ่งค่า ซี โอ เอฟ แล้วก็ค่า เบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยครับ จะหาได้จากสูตรนี้ครับ ส่วน ซี โอ เอฟ หรือค่าแรงดันวาบไฟวิกฤตนะครับผม จะพูดใน ถัดลำดับถัดไปครับ ครับผม เมื่อเราได้ กราฟของแรงดันเกิน แล้วก็ตัวการวาบไฟนะครับ จุดตัดหรือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ จะแสดงถึงค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องนะครับ ซึ่งหาได้จากสูตรนี้ครับผม แต่เมื่อมีสายส่งคู่ขนานเพิ่มเข้ามาโอกาสในการเกิด ความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องนะครับ ก็มากขึ้นนะครับ เป็นจำนวน n n เท่าหรือจำนวน n จำนวนทั้งหมดของสายส่งคู่ขนานครับผม ในการทดลองนี้จะมีสายส่งคู่ขนานเพียงแค่สองสายครับผม ครับ Single Line Diagram ของแบบจำลองนะครับ จะแสดงดังรูปขวาซ้ายมือครับผม โดยการ switching นะครับ เราจะสนใจระหว่างบัตร B และบัตร C ตรงนี้ครับ Single Line Diagram ของสวิตช์สถิติเป็นดังนี้ครับ จะมีทั้งหมด สาม เฟส เฟส A B C ครับ โดยเฟส A จะทำการปิดที่เวลา ศูนย์จุดศูนย์สี่ วินาทีครับ หรือเป็น master ตัวที่เป็นเฟส B และ C จะทำการปิดหลังจากที่เฟส A ปิดไปแล้ว ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีนะครับ หรือ slave นั่นเอง ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของการปิดของทั้ง สาม สวิตช์เลยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีครับผม ครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลของวงจรสมมูลเทเวนินของสถานีย่อยแต่ละสถานีครับผม และนี่ก็คือข้อมูลของสายส่งนะครับ โดยการจำลองจะใช้สายส่งในรูปแบบของ พายนะครับ พูดถึงแรงดันว่าไฟวิกฤตนะครับ โดยหรือค่า ซี เอฟ โอ นะครับ จะหาได้จากแรงดัน Impulse วิกฤตนะครับ เท่ากับค่านี้ครับ หารด้วยอัตราส่วนระหว่าง Impulse วิกฤตต่อแรงดันเกิน Switching นะครับ จะได้ค่า ซี เอฟ โอ ออกมา แต่เป็นของสภาพอากาศแห้งนะครับ สภาพอากาศเปียกชื้นนะครับ จะคูณด้วย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าค่า ซี เอฟ โอ ลดลงนะครับ ในโครงงานนี้นะครับ เราจะปรับลดค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินด้วยกับดัก Surge นะครับ ซึ่งจะมีค่าความเหนี่ยวนำค่าความเก็บประจุนะครับ และพารามิเตอร์ต่างๆ หาได้ดังสมการดังนี้นะครับ และ อาร์ ไอ นะครับ คือความต้านทานที่ไม่เป็นเชิงเส้น บอกถึงคุณสมบัติของกับดัก Surge นะครับ เมื่อแรงดันสูงๆ กระแสก็จะไหลผ่านได้เยอะ เมื่อแรงดันต่ำๆนะครับ ค่าความต้านทานจะมาก และกระแสก็จะไหลผ่านได้น้อยครับผม พารามิเตอร์ต่างๆ คำนวณได้ดังนี้ครับ ครับ ในโครงงานนี้นะครับ จะจำลองหาขนาดแรงดันเกิน switching ทั้งหมด สิบ รูปแบบนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ในรูปแบบที่ หนึ่ง และ สอง นะครับ จะทำการ switching ที่บัตร B ส่วน สาม กับ สี่ นะครับ จะทำการ switching ที่บัตร C ซึ่ง หนึ่ง และ สอง นะครับ จะต่างกันตรงที่มีสายส่งคู่ขนาน สาม กับ สี่ ก็เช่นเดียวกันครับ จะเห็นได้ว่ารูปแบบที่ หนึ่ง และรูปแบบที่ สอง มีค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินที่น้อยกว่ารูปแบบที่ สาม รูปแบบที่ สี่ นะครับ และเมื่อมีสายส่งคู่ขนานเข้ามาในรูปแบบที่ สอง จะเห็นได้ว่ามีค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินที่ลดน้อยลงจากรูปแบบที่ หนึ่ง ครับผม ทั้ง สี่ กรณีนี้ครับ มีค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องเป็นศูนย์นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงว่าไม่มีโอกาสในการเกิดการว่าไฟที่เกิดจากแรงดันเกินเลยครับผมต่อมานะครับ ผมจะนำรูปแบบที่หนึ่งนะครับ มาเปรียบเทียบกับรูปแบบที่ ห้า และ หก ซึ่งทั้งสองรูปแบบนี้ครับ จะมีการชาร์จประจุคงค้าง จะมีชาร์จคงค้างไว้นะครับ ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของการ switching เพื่อสร้างความต่างศักย์ระหว่างสองด้านของเบรกเกอร์ที่สูงขึ้นครับ จะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินนะครับ ต่างจากรูปแบบที่หนึ่ง ซึ่งจะสูงขึ้นกว่ารูปแบบที่หนึ่งครับผม แต่ก็ยังไม่มีโอกาสในการเกิดการว่าไฟเลย เช่นเดิมครับ ครับผม ในรูปแบบที่ ห้า กับ หก นะครับ แล้วก็รูปแบบที่ เก้า กับ สิบ นะครับ เป็นการชาร์จประจุคงค้างเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าต่างกันตรงที่มีแหล่งจ่ายแรงดันที่ต่างกันครับ ซึ่ง เก้า กับ สิบ นะครับ จะใช้แรงดันชาร์จประจุคงค้างนะครับ ด้วยแรงดันจากบัตร C ครับผม แต่ว่า ห้า กับ หก จะใช้แหล่งจ่ายแรงดันโดยตรงครับ จะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินรูปแบบที่ เก้า กับ สิบ นะครับ จะน้อยกว่ารูปแบบที่ ห้า กับ หก เล็กน้อยครับผม แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสในการเกิดการว่าไฟเช่นเดิมครับ ค่าเฉลี่ยค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องก็ยังเป็นศูนย์อยู่ครับผม ผมจะนำรูปแบบที่ หนึ่ง มาเปรียบเทียบกับรูปแบบที่ เจ็ด กับ แปด นะครับผม โดย เจ็ด กับ แปด นะครับ จะมีลักษณะคล้ายกับรูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือ switching ที่บัตร B แต่เราจะทำการติดกับดัก surge เข้าไปทั้ง สาม เฟสครับผม ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของการ switching ครับ จะเห็นได้ว่าค่าแรงดันเกินนะครับ ในรูปแบบที่ เจ็ด กับ แปด นะครับ ลดลงเล็กน้อยครับ ต่างจากการที่เรา switching โดยที่ไม่มีกับดัก surge ครับผมครับ จะเห็นได้ว่าค่าความเสี่ยงก็ยังเป็นศูนย์อยู่ครับ ทั้ง สิบ กรณีที่กล่าวมาข้างต้นนะครับจะเห็นได้ว่าค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องนะครับ เป็นศูนย์ทุกกรณี กราฟจะคล้ายๆกันอย่างนี้ครับผม ซึ่งไม่มีจุดตัดของระหว่างอของกราฟแรงดันเกิน แล้วก็การว่าไฟเลยนะครับ จุดตัดไม่มีจุดตัดเลยครับ ครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง สิบ รูปแบบนะครับ มีค่าเฉลี่ยที่เกิดที่จะเกิดความผิดพร่องเป็นศูนย์ทุกกรณีนะครับ และในรูปแบบที่ ห้า นะครับ มีค่าเฉลี่ยแรงดันเกินสูงกว่ารูปแบบอื่นๆนะครับ คือรูปแบบที่มีการชาร์จประจุคงค้างเข้าไป จึงนำรูปแบบที่ ห้า นะครับ มาพิจารณาปรับลดการเป็นฉนวน หรือว่าปรับลดจำนวนลูกถ้วยให้ลดน้อยลง โดยการปรับลดค่า ซี เอฟ โอ นะครับ เป็นดังนี้ครับผม และจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยไอ้ค่าความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพร่องนะครับ สูงขึ้นตามไปด้วยครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง สิบ กรณีนะครับไม่มีโอกาสในการเกิดการว่าไฟที่มีผลมาจากแรงดันเกินเลย หรือค่าความเสี่ยงที่เกิดความผิดพร่องเป็นศูนย์ ซึ่งสื่อถึงความปลอดภัยในการ switching ของการทำงานจริง และสามารถปรับลดจำนวนลูกถ้วยลงได้ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสายส่งครับผม ส่วนผลของ impedance นะครับ เราสับสวิตช์ที่บัส B และบัส C จะให้ค่าเฉลี่ยแรงดันที่ต่างกัน ซึ่งเป็นผลมาจากแรงดันตกคร่อมสายส่งที่อยู่ระหว่างแหล่งจ่ายกับจุดที่ switching นะครับ แล้วก็ผลของประจุคงค้างนะครับ จะเห็นได้ว่ามีค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินที่สูงกว่าทุกรูปแบบเลยครับ และ การลดแรงดันเกินด้วยกับดัก surge นะครับ จะเห็นได้ว่าค่าลดลงจริง ค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินลดลงตามทฤษฎีครับผม และเมื่อมีสายส่งคู่ขนานเข้ามา ค่าเฉลี่ยของแรงดันเกินจะน้อยกว่ากรณีที่ไม่มีสายส่งคู่ขนานนะครับ จะสื่อถึงว่ารูปแบบการ รูปแบบการจำลองนะครับ ก็มีผลต่อค่าเฉลี่ยแรงดันเกินเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นเอกสารอ้างอิงครับผม ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ